แนะนำการเลือกซื้อปัจจัยการผลิตทางการประมง ปัจจัยการผลิตทางการประมงสามารถจำแนกเป็นประเภทใหญ่ได้สองประเภทได้แก่ หนึ่ง ปัจจัยการผลิตที่ถูกควบคุมด้วยกฎหมาย ประกอบด้วยอาหารสัตว์น้ำ ซึ่งถูกควบคุมตามพระราชบัญญัติควบคุมคุณภาพอาหารสัตว์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ยาที่ใช้ในสัตว์น้ำ ซึ่งถูกควบคุมตามพระราชบัญญัติยา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ วัตถุอันตรายที่ใช้ในการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ ซึ่งถูกควบคุมตามพระราชบัญญัติวัตถุอันตราย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สอง ปัจจัยการผลิตที่ยังไม่ถูกควบคุมด้วยกฎหมาย เช่น วัสดุปูน แร่ธาตุ สีน้ำเทียม สารปรับสภาพน้ำ สารกระตุ้นภูมิคุ้มกัน สารเร่ง หรือกระตุ้นการเจริญเติบโต สารสกัดจากสมุนไพร อาหารสัตว์น้ำสวยงาม โรติเฟอร์ ไรแดง อาร์ทีเมีย สาหร่ายผง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไคโตซาน แอสตาแซนทิน ออกซิเจนผง การจำแนกปัจจัยการผลิตโดยสังเกตเบื้องต้น จากข้อความที่ปรากฏบนฉลากได้ดังนี้ อาหารสัตว์น้ำต้องพิจารณาว่ามีวัตถุประสงค์เพื่อใช้เลี้ยงสัตว์ โดยการให้กิน ดื่ม เลีย หรือนำเข้าสู่ร่างกายสัตว์ หรือใช้เป็นส่วนผสมในการผลิตอาหารสัตว์ ซึ่งอาหารสัตว์น้ำที่เป็นอาหารสัตว์ควบคุมเฉพาะที่ผลิตเพื่อขาย หรือนำเข้าเพื่อขายต้องขึ้นทะเบียน ได้แก่ อาหารสัตว์ที่ใช้สำหรับเลี้ยง กบ ตะภาพน้ำ กุ้งทะเล กุ้งน้ำจืด ปลาดุก ปลาน้ำจืดกินพืช ปลาน้ำจืดกินเนื้อ และปลาทะเลกินเนื้อ ยาสัตว์น้ำต้องพิจารณาว่ามีจุดมุ่งหมายสำหรับการใช้ในการบำบัด บรรเทา รักษา หรือป้องกันโรค หรือความเจ็บป่วยของสัตว์ หรือสำหรับให้เกิดผลแก่สุขภาพ โครงสร้าง หรือการกระทำหน้าที่ใดๆของร่างกายของสัตว์ วัตถุอันตรายจะมีวัตถุประสงค์เพื่อประโยชน์แก่การควบคุม ป้องกัน กำจัด ทำลาย เชื้อจุลินทรีย์ เชื้อรา ปรสิต พืช หรือสัตว์อื่น รวมถึงผลิตภัณฑ์จุลชีพสำหรับปรับสภาพน้ำ หลักการเลือกซื้อปัจจัยการผลิตที่ถูกควบคุมด้วยกฎหมาย หนึ่ง พิจารณารายละเอียดบนฉลากของผลิตภัณฑ์ ว่ามีส่วนประกอบของสารสำคัญ ส่วนผสมของผลิตภัณฑ์ ลักษณะ และวิธีการใช้งาน สรรพคุณ อัตราการใช้ ผู้ผลิต และผู้จำหน่าย หรือข้อมูลอื่นๆ เพื่อจำแนกประเภทของปัจจัยการผลิต ว่าเป็นปัจจัยการผลิตที่ต้องถูกควบคุมด้วยกฎหมายหรือไม่ สอง สำหรับปัจจัยการผลิตที่ต้องถูกควบคุมด้วยกฎหมาย หลักการเลือกซื้อต้องมีองค์ประกอบดังนี้ กรณีอาหารสัตว์น้ำ หนึ่ง ร้านที่ขายต้องมีใบอนุญาตขายอาหารสัตว์ควบคุมเฉพาะ และต้องติดป้ายแสดงสถานที่ขายอาหารสัตว์ควบคุมเฉพาะ สอง อาหารสัตว์ที่ขายต้องมีเลขทะเบียนอาหารสัตว์ควบคุมเฉพาะปรากฏอยู่บนฉลาก สาม อาหารสัตว์ที่ขายยังไม่หมดอายุ สี่ ภาชนะบรรจุอยู่ในสภาพสมบูรณ์ไม่ฉีกขาด กรณียาสัตว์น้ำ หนึ่ง ร้านที่ขายต้องมีใบอนุญาตขายยาสัตว์ และต้องติดแสดงป้ายสถานที่ขายยา และป้ายชื่อผู้มีหน้าที่ปฏิบัติการ สอง ยาที่ขายต้องมีเลขทะเบียนปรากฏอยู่บนฉลาก สาม ยาที่ขายยังไม่หมดอายุ และตัวยาต้องไม่เปลี่ยนหรือแปรสภาพไปจากเดิม กรณีวัตถุอันตราย หนึ่ง ร้านที่ขายต้องมีใบรับแจ้งการดำเนินการมีไว้ในครอบครอง เกี่ยวกับวัตถุอันตรายชนิดที่สอง และหรือมีใบอนุญาตมีไว้ในครอบครอง ซึ่งวัตถุอันตรายชนิดที่สาม สอง วัตถุอันตรายชนิดที่สอง และชนิดที่สาม ต้องมีเลขทะเบียนปรากฏบนฉลาก สาม วัตถุอันตรายที่ขายยังไม่หมดอายุ และลักษณะเนื้อของผลิตภัณฑ์ไม่เปลี่ยนแปลสภาพไปจากเดิม หลักการเลือกซื้อปัจจัยการผลิตที่ยังไม่ถูกควบคุมด้วยกฎหมาย ให้ผู้ซื้อพิจารณาจากหลักการดังนี้ หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ต้องมีฉลากที่ระบุสารสำคัญ หรือส่วนผสมของผลิตภัณฑ์ สอง ฉลากของผลิตภัณฑ์ควรระบุผู้ผลิตและผู้จำหน่าย สาม รายละเอียดอื่นๆบนฉลากที่บ่งบอกรายละเอียดในการใช้งาน และวัตถุประสงค์ในการใช้งานของผลิตภัณฑ์ สี่ ผลิตภัณฑ์ที่ขายต้องยังไม่หมดอายุ ห้า ภาชนะบรรจุอยู่ในสภาพสมบูรณ์ และเนื้อของผลิตภัณฑ์ไม่เปลี่ยนแปลสภาพไปจากเดิม ข้อควรระวังสำหรับการเลือกซื้อปัจจัยการผลิตที่ยังไม่ถูกควบคุมด้วยกฎหมาย หนึ่ง อย่าหลงเชื่อคำโฆษณาในการขายผลิตภัณฑ์ปัจจัยการผลิตที่เกินความจริง หรือไม่สามารถทราบหรือพิสูจน์ข้อเท็จจริงได้ว่าผลิตภัณฑ์นั้นมีส่วนผสมของอะไรและไม่แสดงชื่อที่อยู่ของผู้ผลิตหรือผู้จัดจำหน่ายบนฉลาก เช่น สารสกัดนาโน สารสกัดจากธรรมชาติ สารสกัดที่มีคุณสมบัติครอบจักรวาล สารปรับสภาพน้ำ สารกระตุ้นภูมิคุ้มกัน เป็นต้น โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ที่อาจหลีกเลี่ยงการอ้างสรรพคุณที่เข้าข่ายเป็นยา โดยใช้คำที่ก้ำกึ่ง ซึ่งหากภายหลังเจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นยา ต้องดำเนินการตามพระราชบัญญัติยา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ ท่านอาจเป็นผู้กระทำความผิดตามกฎหมายโดยไม่รู้ตัว สอง โปรดระวังการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ปัจจัยการผลิตที่มีซองเปลือย หรือไม่มีฉลาก ยกเว้นเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทราบได้ หรือรู้จักกันทั่วไป เช่น ปูนขาว เป็นต้น ส่งผลให้มีความเสี่ยงต่อการตรวจพบสารตกค้าง หรือสารปนเปื้อน หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ กลุ่มควบคุมวัตถุอันตรายและการค้าปัจจัยการผลิต โทร ศูนย์ สองห้าหกหนึ่ง สองสามเก้าศูนย์ อีเมล has dot fishimx at gmail dot com